โจทย์ข้อนี้นะคะบอกว่ามีสไลเดอร์อันหนึ่งเนี่ยมวล สิบ กิโลเนี่ยเคลื่อนที่ตามร่องที่ไม่มี friction อ่าแล้วก็มีค่า K เท่ากับ หกสิบ นิวตันต่อเมตร ขณะที่อยู่ที่จุด A เนี่ยสปริงเนี่ยยืดไปแล้วนะคะ ศูนย์จุดหก เมตร แล้วก็ที่จุด A เนี่ยมี V เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็มีเชือกนะคะผูกจาก A ไป B โดยผ่านรอกนะคะ แล้วก็ออกแรง สองร้อยห้าสิบ นิวตัน ซึ่งมีค่าคงที่โดยโจทย์เนี่ยถามว่า เจ้าอันนี้เนี่ย เมื่อเคลื่อนที่ไปที่จุด C แล้วเนี่ย จะมี วี ซี เนี่ยเท่าไหร่นะคะ วิธีคิดก็คือเหมือนข้อก่อนหน้านี้เลย แต่ว่าต่างกันก็คือ อันนี้เนี่ย delta วี จี จะไม่เท่ากับศูนย์ก็คือจะมี H เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ แล้วเราก็มาเขียนสูตรกัน U ก็คืองานที่เกิดจากแรงไม่อนุรักษ์นั่นเอง ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหม มีแค่แรงเดียว คูณกับระยะค่ะ ระยะเราหาได้ไหมว่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เป็นพีทาโกรัสเนาะ ก็คือ ศูนย์จุดเก้า เนาะ หนึ่งจุดสอง เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า เนาะ หนึ่งจุดห้า เมื่ออยู่ตรงนี้เนี่ย เชือกนี้จะยาว หนึ่งจุดห้า แต่พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เชือกก็จะยาว ศูนย์จุดเก้า เพราะฉะนั้นก็เอา หนึ่งจุดห้า ไปลบกับ ศูนย์จุดเก้า มันจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จูล ถ้าหา เดลต้า T เดลต้า T จากสูตร เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง หนึ่งส่วนสอง แล้วก็มวลของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบ V V หลังก็คือ วี ซี นะคะ คือสิ่งที่เราต้องการหา ลบกับ ศูนย์ เพราะว่าเขาบอกว่า วี เอ เนี่ยหยุดนิ่งเนาะ เป็น ศูนย์ จะมีค่าเท่ากับ ห้า วี ซี กำลังสอง จูลเนาะ ต่อมาพี่จะหา เดลต้า วี จี นะคะ ซึ่ง เดลต้า วี จี เนี่ยมีค่าไม่เท่ากับ ศูนย์ เพราะว่ามีความสูง H เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยพี่เนี่ยจะกำหนดนะคะ เป็นจุดอ้างอิงเนาะ โดยให้ตรงนี้เนี่ยสูง h โดยพี่จะให้ตรงนี้เนี่ย วี จี เท่ากับ ศูนย์ ก็คือจุดอ้างอิงเนี่ยอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วก็จะหา เดลต้า วี จี นะคะ จากสูตร เอ็ม จี เอช เนาะ M เท่ากับ สิบ G เท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง ส่วน H ของเรานะคะ ก็คือ H หลังลบ H แรก อ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า H ของเรามีค่าเท่าไหร่ เรารู้ใช่ไหมว่ามุมตรงนี้มีค่าเท่ากับ สามสิบ เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการหาเนี่ย ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง ไซน์ สามสิบ ใช่ไหมคะ เพราะว่าแตกขึ้นเนาะ แล้วก็ลบกับ ศูนย์ ค่ะ เพราะว่าความสูงของอันแรกเนี่ยเรากำหนดให้มันเท่ากับ ศูนย์ เนาะ แล้วก็เราเนี่ยจะได้คำตอบมานะคะ เดลต้า วี จี เท่ากับ ห้าสิบแปดจุดเก้า จูลนั่นเองค่ะ ต่อมาหา เดลต้า วี อี ค่ะ เดลต้า วี อี ก็คือแรงที่เกิดจากสปริงใช่ไหมคะ แทนเข้าไปนะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณหกสิบนะคะ แล้วก็ x นะคะก็คือตรงนี้นะคะระยะหนึ่งส่วนสองนะคะบวกด้วย ศูนย์จุดหก ก็คือมันยืดออกมาแล้วเนี่ย ศูนย์จุดหก เมตรนะคะตามที่โจทย์บอกเลย อย่าลืมกำลังสองนะคะ แล้วก็ลบกับอันแรกค่ะ อันแรกก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ คูณหกสิบ คูณด้วยระยะ x นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดหก นั่นเองค่ะ เพราะมันไม่ได้เริ่มที่ศูนย์เนาะ มีค่าเท่ากับ แปดสิบหกจุดสี่ จูลค่ะ คราวนี้นะคะ จากสูตร U เท่ากับ เดลต้า T บวก เดลต้า วี จี บวก เดลต้า วี อี ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เท่ากับ เดลต้า T ก็คือ ห้า วี ซี กำลังสอง บวก ห้าสิบแปดจุดเก้า นะคะ บวก แปดสิบหกจุดสี่ นะคะ แล้วก็จะได้คำตอบของ วี ซี นะคะ ว่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดสี่ เมตรต่อวินาทีค่ะ